ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาสอนเพิ่มยอดไลค์โพสต์แบบอีโมจินะครับผมหรือว่ายอดวิดีโอแบบสั้นก็ได้นะครับผมอ่ะขั้นตอนแรกให้ทุกคนมาหน้าเว็บไซต์ของ LIKE-KM เลยนะครับผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับผมเป็นบริการโซเชียลมีเดียตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมก็ได้ผมกันทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้ description ได้ละกันนะครับผมอ่ะใครที่เข้ามาแล้วยังไม่สมาชิกกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็กรอกชื่องานอีเมลรหัสผ่าน ติ๊กใช้โปรแกรมอัตโนมัติก็สมัครใช้งานได้เลยนะครับผม มาเข้าสู่หน้าเว็บไซต์หน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทุกคนเลือกไปที่หมวดหมู่ได้เลยนะวันนี้ผมใช้บริการในส่วนของอ่าหรือจะติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับผมนี่เลยนะมันจะได้มีแค่ Facebook นะครับผมในส่วนของ นี่เลยนะครับผมไลค์โพสต์อีโมจิตรงนี้เลยนะครับผมบริการตรงนี้ก็สามารถเลือกดูใช้กันได้เลยนะครับมีหัวใจว้าวเศร้าโกรธร้องไห้อะไรประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแต่ละกันนะครับผมอ่ะใครที่มาตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมตรงนี้ให้เพื่อนมาหน้า Facebook ของเพื่อนเลยนะครับผมโพสต์ที่ต้องการปั๊มมาได้เลยนะครับก็ได้เหมือนกันโพสต์สักครู่ครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอธิบายตรงนี้อ่านทุกครั้งก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับผมเอ้ยตรงนี้ให้ปรับเป็นสาธารณะทุกครั้งก่อนสั่งซื้อนะครับผมถ้าไม่ปรับระบบจะไม่สามารถดำเนินการได้นะครับผมอ่ะก็อย่าลืมปรับกันด้วยนะอ่าใช้เป็นโพสต์ใหม่หรือโพสต์เก่าก็ได้นะครับวันนี้ใช้ครับผมอ่ะกดที่คำว่าวันและเวลาตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่เลยทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะครับผมนำลิงก์มาใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับเลือกปริมาณในการปั๊มนะครับผมวันนี้ส่วนปั๊มในส่วนของห้าสิบหัวใจแล้วกันนะครับผมอ่ะห้าสิบหัวใจอยู่ที่ราคาที่สามบาทนะครับผมถือว่าถูกมากเลยนะก็ทำการกดสั่งซื้อไปเรื่อยเลยนะครับผมอ่ะเมื่อกดสั่งซื้อเสร็จแล้วระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมจะประมาณนี้เลยนะอ่ะก็ให้เพื่อนไปที่ประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับผมสามารถเช็คสถานะรายงานที่สั่งได้เลยนะครับผมอ่าส่วนใครที่ยังไม่มีเครดิตก็กดคำว่าเติมเงินตรงนี้ได้เลยนะครับมีสามสองทางเลือกเติมนะครับมีทั้งซอง wallet แล้วก็สกิลเอ้ยสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับผมส่วนบริการทั้งหมดตรงนี้ก็สามารถเช็ค rate ราคาขั้นต่ำสูงสุดตรงนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะเลยนะอ่าส่วนใครที่พบปัญหาหรือว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งตรงติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับผมเรื่องนี้ให้เพื่อนติ๊กไปที่หัวเรื่องที่เราต้องการจะแจ้งนะครับอย่างเช่นส่วนลดแจ้งปัญหาบั๊กหรือว่าคำขอนะครับผมหรือว่าอื่นๆนะครับผมแล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้ได้เลยนะกลับไปดูที่หน้าประวัติการซื้อของเราตอนนี้รอดำเนินการอยู่นะครับผมก็ได้ผมการตัดไปตอนที่ยอดหัวใจอีโมจิของผมเริ่มขึ้นเลยละกันนะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะอ่าตอนนี้ยอดหัวใจของผมก็เริ่มขึ้นเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาที่สี่สิบห้าแล้วนะครับผมจะประมาณนี้เลยนะนี่เลยนะครับผมอ่ะใครที่ใช้บริการแบบนี้ก็ได้ผมการทิ้งลิงก์เว็บไซต์นี้ไว้ใต้ description ได้ละกันนะครับผมใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ